สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดู Honda Accord นะ รถซีดานนะคะ รถซีดานรถเก๋งขนาดกลางนะคะ จะเป็น Honda Accord ปี ตัวนี้จะเป็นปี 13 นะคะ ตัวนี้จะเป็นหน้านะคะ หน้า Gen 9 และ รายละเอียดเรามาดูข้อมูลกันก่อน ตัวรถนะคะ เป็นตัวรถสีดำรถปี 13 นะคะ แล้วก็ตัวนี้ได้ไฟนะคะ ไฟ LED นะคะ รีไลท์นะคะ ข้างหน้า แล้วก็ตัวนี้ได้ไฟตัดหมอกด้วย ข้อมูลตัวรถสีดำเครื่องยนต์ 2.0 ไม่เคยติดแก๊สอันนี้รถบ้านแท้ๆเลยนะ หน้ายาง เดี๋ยวเรามาดูหน้ายางกันก่อนนะคะ หน้ายางตัวนี้จะเป็นยางมิชลินนะคะ สัปดาห์ที่ 46 ปียางที่ 23 นะคะ ดอกยางเต็มๆนะคะ ล้อแม็กอัลลอยนะคะ ตัวนี้ก็มีตัวดิสหน้าเนาะ ดิสหน้านะคะ แล้วก็ตัวรถข้อมูลนะคะ ตัวรถก็จะได้ตัวรถสีดำนะคะ ราคาตัวนี้ราคาลงเยอะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันก่อนนะคะ ตัวรถนะคะ ตัวรถนี่ซีดานขนาดกลางนะคะ ตัวรถ เดี๋ยวดูไฟท้ายกันก่อนนะคะ ไฟท้ายนะคะก็จะเป็นไฟตัวนี้นะคะ ไฟท้ายก็จะเป็นตัวของชั้นนะคะ ไฟเบรกไฟส้มนะคะ ตัวนี้จะได้เครื่องยนต์นะคะ 2.0 VTEC แล้ว Accord เรามาดูกันก่อนข้อมูลเดี๋ยวเราดูภายนอกกันก่อนเนาะ ตัวรถนะคะ รถบ้านเลย อันนี้ไม่ได้รถประมูลนะคะ รถสวยเลย เดี๋ยวดูภายนอกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันก่อนเนาะ ภายในรถนะคะ ภายในรถ ตัวนี้นะคะจะได้ตัวเครื่องยนต์นะคะ เบนซินนะคะ ภายในจะส่องสว่างเลยก็คือจะเป็นสีเบาะหนังจากโรงงานนะคะ ตัวนี้นะคะ สีเทาเนาะ แล้วก็เบาะปรับข้างก็จะเป็นไฟฟ้าทั้งสองอันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะ ตัวรถนะคะ คนขับ แล้วก็ภายในสะอาดไม่มีติดโทรมหลังคาไม่โทรมนะคะ ลายไม้ด้วยแล้วก็แอร์แบ็กนะคะแอร์แบ็กได้ ทั้งหมด4ลูกนะคะ ตัวนี้นะคะ เราดูก่อนแล้วเรามาดูภายในเพิ่มเติมกันนะคะเครื่องเสียงเดิมจากโรงงานเลยนะคะ เครื่องเสียงเป็น Android ที่ติดตั้งจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Navigator แล้วนะคะ แล้วก็แอร์นะคะแอร์เป็นปรับ ดิจิตอลแล้วนะคะ เครื่องเสียงนะคะเกียร์ออโต้ เดี๋ยวเรามาดูข้างหน้ากันก่อน พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยตัวรถนะคะ เป็น multifunction มี cruise ด้วยนะคะ cruise control ด้วยนะคะตัวนี้ ปรับเสียงซ้ายขวารับโทรศัพท์สั่งการด้วยเสียงได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ เลขไมล์ตอนนี้ปัจจุบันนะไมล์ไม่เยอะด้วยนะคะ ไมล์อยู่ที่แสนนิดเดียวเองนะคะแต่ต้นๆได้รถบ้านแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัว มลภาวะนะคะ save มลภาวะนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวเบาะนะคะเบาะปรับข้างนะคะ จะ reset จากประตูได้เลยนะคะแผงประตูสะอาดภายนอกนะคะ ภายนอกภายในรถพร้อมใช้งานเลยนะคะ hood เราก็ปิด hood เอาประตูเดิมๆเลย เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันก่อน ตัวข้างหลังนะคะ ข้างหลังก็นั่งสบายนะคะ กว้างนะคะ นี่ประตูเดิมเลย เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องเพิ่มเติมกันก่อน ห้องเครื่องเพิ่มเติมนะคะ รถสวยๆเนียนๆเลยนะ ลองดูเรารีวิวให้ดูสดๆเลยนะคะ ตัวนี้ถ้าท่านใดที่หา Honda Accord นะคะ ประมาณปี 13 Gen 9 ไปใช้ตัวนี้แนะนำเพิ่มเติมนะคะ ห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องสะอาดนะคะ น้ำมันไม่มีเยิ้มเดี๋ยวเรามาดูฝากระโปรงกันก่อนนะคะฝากระโปรงก็เดิมๆเลยกันความร้อนเดิมยังอยู่นะคะ สติกเกอร์ทุกอย่างก็อยู่ครบเนาะ ดูได้เลยนะคะคานหน้าเดิม ดูได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามา ดูข้อมูลเพิ่มเติมอีกนิดนึง ตอนนี้นะคะ Honda Accord นะคะ ตัวปี 13 ตัวรถนะคะ จะเป็นตัว Gen 9 แล้ว เพราะว่าตัวนี้ Minor Change แล้วนะคะ ตอนนี้ราคาเราเปิดไว้อยู่ที่ 398,000 ท่านใดที่หารถราคาไม่เกิน 400,000 นะ ตัวนี้ก็แนะนำให้ใช้อีกคันหนึ่งนะ ยังไงเดี๋ยวแปะเบอร์ไว้ แล้วก็สนใจเรื่องการจัดไฟแนนซ์หรือรายละเอียดยังไงทักมาได้เลยนะคะ